วันนี้พาทุกคนมาเที่ยว Universal Studio แบบที่ไม่ได้ซื้อ Express นะคะ และจะพาไปดูนะคะว่าถ้าไม่ซื้อ Express Pass เนี่ยเราเล่นอะไรได้บ้าง เล่นได้เยอะแค่ไหนเท่าที่วันหนึ่งจะทำได้นะทุกคน และพาไปเก็บตกโซนใหม่ๆของ Universal Osaka นะคะ บอกได้เลยว่านี่เป็นสวนสนุกครั้งแรกแล้วก็เป็นวันที่สนุกที่สุดค่ะ ใครที่มีแผนจะมาเที่ยวตั้งแต่เช้าจนค่ำเนี่ยดูคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะว่าวันนี้เราจะพาไปไหนกันค่ะ แต่ก่อนอื่นคือขอเติมพลังที่ Family Mart ก่อนค่ะ ที่นี่หยิบอะไรก็อร่อยค่ะทุกคนไม่ต้องห่วง อันนี้เป็นแซนด์วิชที่แบบว่าเป็นไก่เทริยากิแล้วก็มีไข่ดาวด้วยนะทุกคน สรุปคือโคตรอร่อย โอเค ขอเล่าถึงเมื่อเช้าหน่อยนะ คือเราอะตื่นเช้ากันมากๆ คือตื่นตั้งแต่ฟ้ายังมืดอยู่เลยอะก็คือไม่อยากเสียเวลาเลยสักนิดค่ะ และตัวเล็กอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่านี่เป็นสวนสนุกครั้งแรกในชีวิตของตัวเล็กนะ ทุกคนเขาไปกันมากันทั่วโลกแล้วเนาะไอเราก็มัวทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ยยังไม่เคยไปเลย นั่งรถไฟมาลงสถานี Universal City นะคะ ดูชื่อสถานีดียังเป็นของตัวเองเลยอะทุกคน คือยังไม่เข้าก็ตื่นเต้นขนาดนี้แล้วนะ แค่เดินลงมาทุกคนก็จะได้ยินเสียงเพลงแล้วบรรยากาศแบบนี้ค่ะ คือที่เนี่ยเขาบิ้วเราตั้งแต่ทางเข้าเลยนะ พอเดินมาเรื่อยๆเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปในโซนเลยนะ เราก็จะเริ่มเจอพนักงานที่แบบว่ายืนโบกมือตลอดเวลาเว้ย คือบรรยากาศที่เนี่ยมันลืมไปเลยอะว่าเราตื่นตี 5ทุกคนรับรู้ได้เลยว่าที่เนี่ยเขามีแต่มวลความสุข พอเดินเข้ามานะคะ ก็สามารถสแกนบัตรตรงนี้ได้เลย และเราก็จะเห็นทุกคนเตรียมใส่ prop ของตัวเองค่ะสำหรับชั้นนั้นมาซื้อข้างในค่ะยังไม่มี ตอนเดินเข้าเนี่ยตัวเล็กแอบตกใจอยู่เพราะว่าไม่เคยเห็นประเพณีการวิ่งเอาคิวขนาดนี้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรา plan ที่จะอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่เช้าจนค่ำเลยค่ะ และแฟนบอกว่าประมาณนี้คือคนยังไม่ได้เยอะนะ ก็เลยเลือกที่จะไปมาริโอก่อนค่ะทุกคน แล้วก็จองรอบในแอปด้วยค่ะ ระหว่างทางเดินไปนะคะ มีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจตลอดเวลาค่ะ อย่างเครื่องเล่นนี้นะคะ คือเราแอบไปดูรีวิวมาค่ะว่าตัวนี้แรงสุด เครื่องเล่นของ Flying Dinosaur เนี่ยมันจับเราหมุนเป็นเกลียวน็อตเลยนะ เท่าที่อ่านมานะคะ เราก็เลยหยุดยืนดูค่ะกะจะ recheck สักหน่อยว่าตัวเองยังอยากเล่นไหมนะ ทุกคนคิดว่ายังไงดี จากการได้ยินเสียงกรีดร้องนั้น จากนั้นก็ไม่รีรอค่ะ รีบเดินเข้าไปในโซนของ Nintendo World นะคะ โซนนี้คือเดินเข้ามาก็เริ่มได้ยินดนตรีของเกม Mario แล้วนะ และพนักงานเขาจะมาเช็ครอบของเราแบบนี้ค่ะ แล้วก็พูดคำว่า here we go ทุกคนนะคะ ดูจาก react คนข้างหน้าเนี่ยครูต้องได้ทำท่านี้แน่นอนเลย
Here we go.
ซึ่งมันก็จริงค่ะ ตั้งแต่คบกันมาไม่เคยทำอะไรแบบนี้กันทั้งคู่เลยค่ะ แต่มันก็น่ารักจริงๆค่ะ มันเหมือนเป็นการให้พลังบวกมาสุดๆ ก่อนที่จะเข้าไปข้างในค่ะ พอเดินมุดท่อเข้ามาแบบนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นความอลังการของโลกมาริโอเลยนะคะเราว่าที่เนี่ยเขาทำดีมากๆ จนรู้สึกว่ามันเหมือนเกมจนเกินไปอะค่ะทุกคนเราว่ามันน่ารักมากๆ คือ detail ความละเอียดของที่นี่ให้เต็มร้อยเลยค่ะ เอาจริงๆเข้าแค่โซนนี้เนี่ยคุ้มค่าเข้าแล้วนะคะแล้วไม่เสียค่า pass อีกเรารู้สึกว่ามันโคตรคุ้มเลยนะ ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยเรายังเพลินอยู่กับตรงนี้อยู่เลยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยใช้เวลานานอยู่นะคะ กว่าจะเลิกอินนะ ก็เลยยังไม่ไปต่อเล่นเครื่องเล่นนะคะ เพราะว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยต้องมาหา souvenir shop ก่อนค่ะ <laughs> มันต้องมี prop อะทุกคนนึกออกปะคือเดินเข้ามาผู้หญิงทุกคนใส่กันหมดเลย เราก็เลยคิดว่ามันต้องแบบเล่นเครื่องเล่นต้องสนุกแน่เลย ถ้าเกิดมีแบบ prop อะไรเต็มหัวประมาณนี้ ทุกคนดูจากคลิปนี้ทุกคนว่าเราแบบว่าดีดเกินไปปะ <laughs> แต่จริงๆคือเรามีความสุขจริงๆนะคะ คือตอนที่ตัดอะยังรู้สึกเลยว่าคิดถึงวันนั้นมากๆอะมันเป็นวันที่แบบฮีลใจสุดๆ คือไม่นึกถึงเรื่องอะไรเลย นอกจากว่าจะซื้ออะไรดี จะใส่อะไรดี แล้วก็ยืนไตร่ตรองอยู่ตั้งนานค่ะ เครียดมากเลยนะ การที่จะเลือกหนึ่งอันในวันนี้ หลังจากนั้นแฟนก็เตือนสติค่ะ เพราะต้องไปยืนต่อคิวเพื่อเล่นเครื่องเล่นค่ะ เครื่องเล่นที่เราสองคนตัดสินใจเล่นนะคะ ก็คือ Yoshi Adventure นะ ก็คือเป็นเครื่องเล่นที่เบาที่สุดค่ะ เพราะว่าแฟนฉันเนี่ยเล่นอะไรที่มันหวาดเสียวไม่ได้ค่ะ ระหว่างต่อคิวขึ้นเครื่องเล่นนะคะ ก็จะมีบรรยากาศรอบๆ ให้เราแบบ enjoy สุดๆ ค่ะ ในโซนที่กำลังต่อคิวอยู่ คือไม่รู้สึกเลยว่ามันเหนื่อยมันนาน อาจจะมีเบื่อบ้างนะคะ ก็คุยกันสองคนจนไม่มีอะไรจะคุยกันแล้ว ตรงนี้เรารอประมาณ 40 นาทีได้ คือเหมือนจะนานใช่ป่ะทุกคนคำว่า 40 นาทีอะแต่จริงๆแล้วมันเพลินนะ ในที่สุดเราก็ได้ขี่โยชิแล้วค่ะทุกคนได้ตัวสีแดงนะคะ น่ารักมากๆ คือระดับความเร็วของน้องจะมีอยู่แค่นี้ค่ะ และขอบอกว่าน้องพูดได้ด้วยนะคะ <laughs> โคตรน่ารักเลยอ่ะ คือโยชิเนี่ยจะพาเราขี่วนรอบๆเมือง Super Nintendo World เลยนะคะ จะพาชมในมุมที่เรายังไม่ได้เห็นข้างหน้าค่ะ ตรงนี้คือชิลมากๆ สามารถเอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปได้ แบบอดใจไม่ไหวจริงๆค่ะ คือสีสันมันลงตัวน่ารักมากๆ เอาเป็นว่าเล่นเสร็จแล้วอยากกลับไปเล่นเกมตอนนี้เลยนะทุกคน พอเล่นเสร็จนะคะ เราก็ต้องบอกลาโซนนี้เพื่อที่เราจะต้องรีบไปโซนอื่นต่อค่ะ
เพื่อที่จะใส่หา prop ใส่แล้วเพราะว่า ดิฉันไม่ใส่อยู่คนเดียวมันไม่ได้ปะ
สรุป prop ที่เราได้มาก็คือไอ้เจ้าเห็ด2ตัวนี้แหละ คือมันน่ารักมากๆอ่ะ เราว่ามันมี feel คริสต์มาสด้วยนะ บรรยากาศข้างนอกก็คือคนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจุคนได้เท่าไหร่ แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นคนเยอะ แต่ว่ามันไม่ได้แออัดขนาดนั้นค่ะ อาจจะเป็นเพราะอากาศนะคะ วันนี้อากาศแบบประมาณ 16-20 องศาประมาณนี้ค่ะ คืออากาศเย็นสบาย เราใส่กระโปรงได้เลยนะ หลังจากที่เดินเอื้อระเหยลอยชายข้างนอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ต้องเดินเข้าไปในโซนแฮร์รี่ค่ะ เพราะว่าเป็นโซนที่แบบว่าเราอยากเล่นมานานมากๆ บรรยากาศในการเดินเข้ามาเหมือนเรากำลังจะกลับโรงเรียนเลยค่ะ ระหว่างทางเดินเข้าไปนะคะ จะมีเสียง sound effect ให้เราอินตลอดเวลา แม้กระทั่งรถยนต์ของที่บ้านรอนนะคะ ยังมีเสียงทักทายเราได้เลยนะ ที่นี่เขาทำดีจริงๆอ่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าได้ยินเสียง sound effect เนี่ยตลอดจริงๆ แล้วก็มาถึงประตูทางเข้า Wizarding World of Harry Potter นะคะ บอกได้เลยว่าความอลังของเขาเนี่ยไม่แพ้ในหนังเลยนะทุกคน พอเราเดินเข้ามาเราจะอินมากๆ บรรยากาศในเมือง Harry Potter เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเหมือนในหนังเป๊ะเลยนะคะทุกคน ถ้าไม่นับ prop ต่างๆของประชากรนะ ในโซน Harry Potter นะคะ จะมีเครื่องเล่นอยู่2เครื่องเล่นเรา plan ว่าจะเล่นทั้งคู่เลยนะคะ เราสองคนเลือกที่จะต่อเล่นเครื่องเล่นสุดฮิตของ Harry Potter ก่อนก็คือ Harry Potter and the Forbidden Journey ตัวนี้คือป้ายด้านหน้าบอกว่ารอเวลาประมาณ 70-80 นาทีได้อะทุกคน คือแถวเป็นวงกตเลยค่ะทุกคนไม่รู้ว่าจะหมุนกี่รอบนะคะโคตรโชคดีที่มาช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็เลยแบบว่าอากาศเย็นสบายเหมาะแก่การรอนะคะ ในที่สุดก็มาถึงทางเข้าแล้วค่ะ พอเข้ามาก็ยังเป็นแถวอีกค่ะทุกคน แต่ว่าด้านในเนี่ยจะเริ่มสั้นแล้วนะคะ พอเข้ามาในตัวปราสาทแล้วนะคะ เขาจะให้เราเก็บของไว้ในล็อกเกอร์ค่ะ เพื่อที่จะเตรียมเล่นนะคะ ด้านในคือสวยอลังมากๆ เหมือนเราอยู่ในโรงเรียนจริงๆค่ะ นี่ตัวเล็กเอาโทรศัพท์เข้าไปได้นะคะ เพราะว่าเครื่องเล่นมันสามารถพกโทรศัพท์ได้ค่ะ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าไม่รุนแรงมาก พอเล่นเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะเจอร้าน souvenir แบบนี้ค่ะ ก็คือเวลาที่เราอินอะไรมากๆ เราจะเสียตังค์โดยไม่รู้ตัว ซึ่งมันใช้ได้ผลจริงๆนะคะ ทุกคน <laughs> มารีวิวเครื่องเล่นกันค่ะ พอเล่นเสร็จนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าชอบมากๆเลย ได้ยินแต่เสียงกรี๊ดแฟนอยู่ข้างๆนะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบเครื่องเล่นที่หวาดเสียว แต่สำหรับเรามันเบมากเลยค่ะ ทุกคน แต่ว่าสนุกมากๆ เพราะว่าเนื้อเรื่องของแฮร์รี่พอตเตอร์เราอินไปกับเขาอะเนาะ มันก็เลยสนุกทุกช่วงเลยค่ะ จะชอบเป็นพิเศษตอนที่เจอผู้คุมวิญญาณนะทุกคน เพราะว่ามันมี feel แบบความเย็นเข้ามา คือเขาทำดีมากๆ ต้องลองนะคะ ต้องเล่นนะ สรุปช่วงเช้าเราเข้าไป2โซนนะคะ ก็คือมาริโอกับแฮร์รี่นั่นแหละ บอกแล้วเป็น plan แบบหลวมๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่พักไม่เดินเล่นไม่เดินช้อปปิ้งเลยอะเราเชื่อได้เลยนะว่าเราเล่นได้ประมาณ 3-4 เครื่องเล่นได้เลยนะคะ แต่ว่านี่มาชิลๆนะทุกคน แต่ก็พยายามที่จะเก็บให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่พักเบรกหาอะไรกินกันสักเล็กน้อยค่ะ ไม่กล้ากินเยอะนะทุกคน เพราะว่า plan ที่จะเล่นเครื่องเล่นเนี่ยเยอะอยู่ ระหว่างนั้นก็เดินไปเล่นโซนเด็กๆดูค่ะ เพื่อที่จะเก็บภาพไปให้ที่บ้านดูนะคะ เพราะว่าเด็กที่บ้านเยอะ คือความน่ารักเนี่ยบอกได้เลยว่าเหมาะกับเด็กตั้งแต่ 2-3 ขวบได้เลยนะ เพราะว่าทุกอย่างมันดูเป็นแบบ wonderland มากอะทุกคน จริงๆอยากมีเวลาเล่นเครื่องเล่นพวกนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าในใจเนี่ยอยากเล่น Hollywood Dream ค่ะมากๆมากๆก็เลยต้องรีบออกจากโซนนี้เพื่อที่จะไปต่อคิวค่ะ คราวนี้เนี่ยเล่นคนเดียวนะ เพราะว่าแฟน say no ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยจะได้อยู่ single lane ซึ่งมันเป็นแถวที่ค่อนข้างเร็วนะเราว่า ระหว่างที่ต่อคิวนะคะ ก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบใกล้ชิดแบบนี้ค่ะ แอบเห็นโมอาพาสุบินขึ้นมาด้วยนะทุกคน พออยู่ในแถวก็กลับตัวไม่ได้แล้วนะทุกคน
มาก อันนี้ก็คือแบบต้องปล่อยใจปล่อยใจจริงๆ
สภาพตอนตัวเองลงมานะคะ เหมือนคนเมาประมาณ 5 นาทีได้ พอหลังจากที่ลงมาเสร็จแล้วนะคะ คือรู้สึกว่ามันสนุกมากๆนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของตัวเล็กด้วยนะ ก็งงตัวเองเหมือนกันสรุปชอบเฉยเลยในใจก็อยากที่จะลองเล่นไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยเหมือนกันค่ะทุกคน คิดว่ามันน่าจะเป็นโซนของน้ำค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตอนนี้สัมผัสตัวเองได้เลยว่า ไม่ได้รู้สึกคลื่นไส้อาเจียนใด ๆ ทั้งนั้นนะคะ คือเดินเล่นชิล เสร็จจาก Hollywood Dream ก็เดินไปเล่นต่อที่ Harry Potter อีกรอบหนึ่งคือกะจะมาเก็บอีกเครื่องหนึ่งของแฮร์รี่นะ ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ค่ะทุกคนรู้สึกว่ามันสั้นไปหน่อยนะสำหรับเราอะต่อคิวเสร็จเล่นเสร็จลงมาแฟนฉันยังต่อคิวหาของกินอยู่เลยค่ะ คือเราต่อคิวประมาณ 30 นาที แต่ว่าเล่นประมาณ 3 นาทีนึกออกปะมันแอบเซ็งอยู่นะ คืออยากเล่นนานๆพาเราบินสัก 4 ชั่วโมงได้ปะพอเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มหิวแล้วค่ะ ทุกคนคิดว่าเราซื้อชูโรสอันนี้เพราะว่าอะไรคะเดาไม่ยากเลยใช่ไหม มันน่ารักจริงๆนะ เสร็จจากนี้ไม่รีรอค่ะทุกคนไปโซนฮอลลีวูดต่อค่ะ ก็คือโซนของสไปเดอร์แมนนั่นเองนะคะ อยากเล่นมากๆ ไอ้เครื่องที่ทุกคนพูดถึงกันนักหนา แต่อยากจะบอกนะคะ ทุกคนเห็นแฮร์รี่แบบว่าต่อเยอะแล้วอะไอ้ตัวนี้เยอะมากๆ เยอะจนแบบว่ามันไปสิ้นสุดที่ตรงไหนอะจนคุยกันประมาณว่าเรายอมแพ้ดีไหม
อันนี้น่าจะเป็นห้องที่4แล้วนะถือว่าปะน่าจะเป็นโซนที่4แล้วที่เป็นแบบโซนเขาวงกตแบบนี้บอกได้เลยว่าเป็นเครื่องเล่นที่สุดฮิตจริงๆ
คือต่อตรงนั้นนะประมาณชั่วโมงกับอีก 20 นาทีได้ค่ะ พอได้เล่นแล้วก็สมการรอคอยนั่นแหละค่ะทุกคน คือเราก็งงว่าต่อคิวเล่นสไปเดอร์แมนออกมาก็มืดแล้ว ก็เลยเดินไปเล่นในโซนหมู่บ้านฮอกมีดกันนะคะ เพราะว่าเราอยากเก็บโซนนี้ในไว้ตอนกลางคืนค่ะทุกคน สรุปฟ้ามืดคนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะทุกคน และนี่ก็เป็นเสียงกรี๊ดของต้นวิลโลจอมหวดนะคะ คือเกลียดมากๆอะ คือเดินเล่นเดินชมตรงนี้ได้ประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เขามีร้านต่างๆมากมายเหมือนอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะทุกคน บอกได้เลยนะคะว่าสาวกของแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยต้องเตรียมเงินมาเยอะๆเลยค่ะ และอยากจะบอกนะคะว่าขบวนพาเหรดของช่วงฮาโลวีนที่นี่นะคะ แอบน่ากลัวอยู่นะ เรารู้สึกว่าเขาจริงจังเกินไปพอเริ่มไม่น่ากลัวก็เลยเดินเข้าไปเก็บภาพซะหน่อยค่ะ เขาอินกับ character มากๆค่ะ สรุปฉันก็โดนค่ะ เกือบขาขาดแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเลื่อยจริงเลื่อยปลอมแต่รู้สึกว่าปลอดภัยไว้ก่อนวิ่งหนีก่อนละกันค่ะ แอบตลกตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ คือเมื่อกี้ร้องซะดังเลยอะในใจก็รู้นะว่าเป็นคน แต่ว่าบรรยากาศคือมันได้จริงๆค่ะ กลัวก็ได้ ตัวเล็กอยากจะบอกเลยนะคะว่าต่อให้ดูรีวิวเป็นร้อยคลิปอะมันก็ไม่เท่าเรามาจริงๆนะคะทุกคน เราพูดได้เลยนะคะว่าการดูคลิปเนี่ยมันเป็นแค่ 20% เท่านั้นเว้ย ซึ่งสารความสุขของที่เนี่ยมันอยู่ตั้งแต่เช้าจรดเย็นจริงๆค่ะทุกคน บอกได้เลยว่าที่เนี่ยเขามีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่คน happy กันค่ะ และนี่น่าจะเป็นสวนสนุกที่แบบว่าอยู่ในความทรงจำของเราไปอีกนาน แล้วก็ตอนนี้ยังอินอยู่เลยนะ เราว่าที่เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่แบบครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้มาเยือนตรงนี้นะคะ มันก็คือสวนสนุกอะเนาะสมชื่อจริงๆค่ะ พอเราได้มาเราก็จะมีแต่ความทรงจำดีๆ แล้วก็ความสุขกลับไปค่ะ เราสองคนเช็คอินร้านข้าวประมาณ2ทุ่มได้ค่ะทุกคน หลังจากที่ใช้ชีวิตมาตั้งแต่7โมงนะคะ ก็ขอได้กินข้าวที่มันเป็นมื้อจริงๆสักทีค่ะ เราสองคนก็เลยตัดสินใจที่จะมากินกิวคัตสึกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้คืออยากกินอะไรที่มันเป็นข้าวเป็นเนื้อฉ่ำๆอะไรแบบนี้ค่ะ ลงสถานีเทโนจิแล้วก็ข้ามถนนมาร้านจะอยู่ในตึกชินจูกุโคชิโซนะคะเซตที่เราสั่งมาเนี่ยเป็นความเนื้อฉ่ำแล้วก็มีลิ้นด้วยค่ะ เขาจะชุบแป้งทอดมาให้แต่ว่าข้างในยังไม่ได้สุกดีพอนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาย่างเองตามความพอใจตัวเองเลยค่ะ คือเราชอบมากๆ ซอสจิ้มก็คืออร่อยมากค่ะทุกคน อาจเป็นเพราะว่าเซตที่ตัวเล็กสั่งมามันเป็นน้ำจิ้มเผ็ดเว้ยทุกคน มันก็เลยแบบชอบ feel เหมือนกินน้ำจิ้มที่ประเทศไทยเลยค่ะ วันนี้น่าจะเป็นมื้ออาหารที่อร่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทั้งวันเนี่ยเรามัวแต่เล่นเครื่องเล่นกันค่ะ ไม่ได้มาสนใจของกินอะไรละ เสร็จจากนี้ก็ต้องรีบกลับค่ะ รีบที่แปลว่าขอแวะ GU ก่อน สรุปก็ได้รองเท้าที่อยากได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบที่อยากได้จริงๆนะ เพราะว่าแบบที่อยากได้จริงๆอ่ะมันไม่มีไซส์เลยค่ะ ก็เลยเลือกคู่ที่แบบว่าเราใส่ในประเทศไทยได้ก็ถือว่าโอเคค่ะ ได้เวลาที่จะต้องกลับจริงๆแล้วค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ามากๆ ขอฮิวกายตัวเองด้วยการติดแผ่นแปะพวกนี้ก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าช่วยได้ไหมแต่ว่าเห็นเขาขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยอะมันต้องได้ผลบ้างดี ไม่งั้นทุกร้านก็คงไม่ขายอะไรแบบนี้หรอกเนาะวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องตื่นเช้า และเตรียมตัวที่จะเดินทางไปเมืองทาคายาม่านะคะ เพราะว่าเราสองคนมี plan ที่จะพาทุกคนไปคามิโคจิกันค่ะ เมื่อกี้แอบเอาภาพ insert room tour มาให้นะคะ เพราะว่าอยากรีวิวให้เขาแม้ว่าจะห้องเล็กหน่อยแต่ว่าที่เนี่ยบริการดีมากๆค่ะ ทุกคนชอบ
สรุปจากที่กูจะนอนสบาย ตอนนี้กูนอนไม่หลับแล้ว
รู้สึกเหมือนเท้าติดอะไรใช่ไหม
เท้าแบบ มีตังเมมาติดเท้าอยู่ตอนนี้
อย่าลืมติดตามและกด subscribe ด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกัน EP ต่อไปจ้า
ほらもうちょっと魔法で見せる悩みのない幸せの日々。真っ白なキャンバスがみるみるカラフルに染まってく。